สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับไมค์ JinAomsin ครับช่วงนี้ฝนตกนะครับก็เลยต้องถ่ายคลิปอยู่บ้านกันวันนี้เห็นขาวๆตรงนี้ก็คือดู่ทุ่งนะครับแต่ตัวนี้คือท่อนใหญ่ที่เราไปขุดมา เมื่อหลายอาทิตย์แล้วแต่เราเอาไปฝังดินไว้คุณผู้ชมเขาก็ยังอยู่สภาพเหมือนเดิมแล้วก็แตกใบออกเหมือนเดิมนะครับตัวนี้คือดู่ทุ่งพันดอกสีขาวนะครับถ้าเป็นดู่ทุ่งอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวแรงๆก็คือดู่ทุ่งสีแดงดอกสีแดงตัวนั้นคือแรงมากแล้วก็เป็นยาดีมากหลายคนต้องการครับกิโลละหมื่นก็มีคนซื้อคุณผู้ชมแต่เมืองไทยหายากแทบจะไม่มีแต่ที่อยู่ที่ฝั่งลาวมีนะครับยังมีอยู่เราข้ามไปไม่ได้ช่วงนี้ก็เลยต้องใช้ตัวพันธุ์สีขาวก่อนวันนี้ผมพามาบอกสูตรพิเศษทดลองดู่ทุ่งมา2 เดือนแล้วสรุปแล้ว มันมีแค่ตัวเดียวนะครับที่สามารถใช้แล้วเห็นผลจริงๆก็คือการใช้ดู่ทุ่งสกัดด้วยแอลกอฮอล์แต่แอลกอฮอล์ถ้าเราเอามาทาผิวแล้วมันจะทำให้เป็นขุยแล้วก็ผิวเราจะเหี่ยวนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเขาดึงน้ำออกจากผิวของเราแล้วผิวเรามันจะเหี่ยวจะแห้งอันนั้นก็คือไม่ดีต่อผิวมากๆวันนี้ผมมีวิธีหนึ่งง่ายมากๆมาบอกคุณผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นเอามาทาเพื่อเพิ่มอวัยวะเพศท่านชายหรือจะเอามาทาแก้ฝ้าทำให้ใบหน้าขาวใสหรือบางท่านจะเอามาทาเพื่อแก้ปวดข้อนะครับคนที่เป็นโรคเกาต์ตัวนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันในตำรับยาแผนไทยก็มีนะครับคุณผู้ชมใช้ดู่ทุ่งแบบนี้แหละเป็นชิ้นนี่แหละคุณผู้ชมเอาไปต้มกินเพื่อบำรุงทางเพศแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นยารสร้อนในตำรับยาแผนไทยมีนะครับเราไม่ได้โมเมขึ้นมาว่าดู่ทุ่งมันมีสรรพคุณอย่างนั้นอย่างนี้ไปเปิดดูได้ครับอภัยภูเบศรก็มีครับทำเป็นผลิตภัณฑ์หน้าขาวออกมาเป็นดู่ทุ่งนี่แหละครับที่เราต้องเตรียมก็คือดู่ทุ่งแบบผงครับแบบผงก็คือจากตัวนี้แหละคุณผู้ชมเราหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นปอกเปลือกก่อนนะถ้าไม่ปอกเปลือกดำๆนี่ออกจะทำให้เราเกิดอาการคันได้เราต้องปอกเปลือกออกก่อนมาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ถ้าใครไม่มีเครื่องอบสมุนไพรก็ตากแดดให้แห้งจนแห้งสนิทนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าไม่แห้งในอนาคตมันอาจจะขึ้นราได้จากนั้นเราก็มาบดเป็นผงตัวนี้ผมใช้เครื่องบดบดแล้วมันจะมีกากใยของเขาเราก็เอาตะแกรงมาร่อนก่อนนะครับร่อนเพื่อจะให้เหลือผงละเอียดแบบนี้เป็นแป้งแบบนี้ แป้งแบบนี้แหละคุณผู้ชมเอาไปใช้ได้หลายอย่างมากเลยอันดับแรกเลยสำหรับท่านชายที่อยากขยายอวัยวะเพศให้ใหญ่ขึ้นตัวนี้ใช้ผงดู่ทุ่งนะครับปริมาณ1ส่วนเท่ากันกับน้ำร้อนย้ำเลยนะครับว่าต้องเป็นน้ำร้อนไม่ให้ใช้น้ำอุ่นนะต้องเป็นน้ำร้อนปริมาณผงดู่ทุ่งในปริมาณที่เท่ากันกับน้ำร้อนครับ ตัวนี้เราจะใช้ไม่เยอะนะครับผมจะเอามาทาแก้ฝ้าครับเพราะว่าเวลาเราเข้าป่าตากแดดบ่อยๆฝ้าจะขึ้นตรงแก้มตอนนี้เริ่มมีแล้วครับ อันนี้นะครับใช้ไม่เยอะ กะปริมาณเอาให้ข้นครับ แล้วก็ใช้น้ำร้อนเทลงไปครับ กะปริมาณให้เท่ากันนะครับ ทิ้งไว้จนกว่าน้ำจะเย็นนะครับคุณผู้ชม ทิ้งไว้จนกว่าน้ำที่ร้อนๆจะเย็นลงเซตตัวแล้วทีนี้แป้งมันจะเป็นข้นๆนะครับพอข้นแล้วคุณผู้ชมถ้าจะทาฝ้าก็มาทาที่หน้าได้เลยครับเนี่ยอันนี้ผงดู่ทุ่งนะเนี่ยที่ติดมืออยู่ มีน้ำร้อนอยู่ด้วย สมมติคุณผู้หญิงต้องการเอามาทาหน้าก็ทาตรงที่เป็นฝ้าได้เลยครับของผมฝ้าอยู่ตรงนี้ มาทาฝ้าได้เลยนะพยายามอย่าให้ใกล้ดวงตามากนะครับเพราะว่าจะเกิดอาการแสบร้อนนิดนึง เพราะตรงนี้ก็จะเกิดอาการร้อนๆอุ่นๆนิดนึงครับแต่ไม่อันตรายเวลาเราเอามาใส่นี้แล้วน้ำร้อนเขาจะดึงสารที่อยู่ในตัวของดู่ทุ่งออกมาได้จำนวนเยอะมากเหมือนเราสกัดแอลกอฮอล์เลยแต่ไม่แสบครับไม่ร้อนไม่ร้อนจนเกินไปพอทนได้ แต่มาทาหน้าแล้วจะรู้สึกเลยตั้งแต่อาทิตย์แรกว่าหน้าเราจะขาวขึ้นฝ้าที่เป็นปื้นอยู่อย่างเงี้ยมันจะจางลงนะครับเพราะว่าเขาจะลดเม็ดสีเมลานินอยู่ที่ตรงผิวหน้าของเราได้ส่วนผู้ชายถ้าจะเอามาทาองคชาตอย่าทาตรงบริเวณลูกอัณฑะแล้วก็อย่าทาตรงปลายอวัยวะเพศผิวเขามันบางมากเลยถ้าทาไปแล้วอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้เช่นผิวลอกผิวไหม้หรือว่าเกิดอาการแสบร้อนคันไม่ทานะครับตรงนั้นเอามาพอกทาเฉพาะบริเวณที่ลำองคชาตก็พอทาพอกไว้สักประมาณ 20-30 นาทีเสร็จแล้วเราค่อยล้างออกนะครับตัวนี้จะเห็นผลดีมากๆเลยเราจะรู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งสองครั้งตั้งแต่แรกเลยที่เราทามีคนยืนยันครับหลายคนแล้วว่าใช้ผงดู่ทุ่งแล้วดีมากๆเลยมีหลายท่านบอกผมทำผงดู่ทุ่งออกมาเลยคุณหมอเห็นหลายท่านแล้วเอาไปใช้ผงดู่ทุ่งแล้วมันได้ผลนะครับเอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างถ้าใครสนใจก็ทักมาข้างล่างเลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปทั้ง Facebook Fanpage แล้วก็ Line Official ทักมาคุยกันได้ไม่ซื้อของไม่เป็นไรครับสอบถามกันได้หรือว่าใครอยากขายสมุนไพรอยากแนะนำต้นดู่ทุ่งหรือว่าสมุนไพรอื่นๆก็แนะนำมาได้ครับก่อนจากกันวันนี้ก็ขอไว้อย่างเดียวนะครับใช้สมุนไพรให้ระมัดระวังในการใช้ศึกษาข้อมูลดีๆก่อนสมุนไพรบางตัวอาจจะไปแสลงกับโรคบางโรคที่เราเป็นอยู่ก็ได้ให้ระมัดระวังให้ศึกษาข้อมูลดีๆก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ JinAomsin ขอลาไปก่อนนะครับกับดู่ทุ่งที่ผมฝานไว้แล้วก็ดู่ทุ่งที่ไปเก็บมาแล้วก็ดู่ทุ่งที่เราผสมน้ำร้อนเตรียมเอามาใช้ครับวันนี้จะทาหน้าให้ขาวไปเลยวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ